เออ ซ้ำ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 
Be the chosen one.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเลจะพาไปไต่แรงกันทุกคน ไปเริ่มกันเลยค่ะ มา อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน โอ้โห จุ๊บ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  โอ้เรามาพันแผลตรงนี้เลยนะ โอ้โห เงียว เงียวย่อยยับไปกับตา
เทียมแล้วเหรอ เทียมแล้วเหรอ ครับ
I don't give up.
มันเป็นอะไรมาเกี่ยว
มาค่ะ
Not how you win a race.
เป็นอะไรมา
รอบที่สองของเรานะคะ
ไหนสั่งโต๊ะไม้เหรอ
มาค่ะ รอบที่สองของเรานะคะ เมื่อกี้คือเขาไม่แพ้ไม่ล้มเลย เราต้องอยู่รวมตัวกันหรือเปล่า อยู่ไหนอยู่นู่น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  โหคือเรามาอยู่รวมตัวกันตรงนี้กันหมดเลยนะเฮ้ยเขาเห็นเราพวกเราเหรอ งอยิงตายหนึ่งคน เจ๋งอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้นะ โอ้ยเห็นเราด้วย
ช่วยด้วย
สุดยอด ไม่มีใครช่วยเพื่อนเลย
ช่วยด้วย
เออ ซ้ำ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  เดี๋ยวเราไปช่วยเอง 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 เดี๋ยวเราไปช่วยเอง
ขอโทษ
เดี๋ยวเราไปช่วยเอง เอ้ยอย่าวิ่งตายสิ นายอยู่ไหนอะ ตายซะแล้ว เฮ้ย จุ๊บ โอ้ เลือดลด เฮ้ย เงา โอ้โอ้ อุ๊ย แต่ชนะทุกคน เย้ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ยเกือบนึกว่าไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้ มา let's go ไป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  ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนเล่นเก่งนะเราต้องตามผู้หญิงคนนี้ไปหรือเปล่า ชอบบุกเดี่ยวมากกว่า <laughs> อุ้ย เออ ซ้ำให้ตายแบบเนี้ย เออซ้ำให้ตาย มามามา อยู่ไหนอยู่ไหน อีกสองคนอยู่ไหน มาดิมาดิ เอ้ย โอ้โห เรามองไม่เห็นได้ไงเนี่ย อุ้ยหลัง โอเคค่ะทุกคนรอบที่4มาดูกัน
I don't give up. That's not how you win a race.
ไป let's go
ขยับก่อนขยับก่อน
ต้องตามกันไปแล้วแหละ
ไดมอนด์ ลองยับนี่ลองยับก่อน
อุ้ยโอ้โหยิงฉันตรงนี้อ่ะ อยู่ไหนเนี่ย อุ้ยหลังเออ อุ้ย อย่ายิงฉัน เงี้ยว ทุกคนด้วยยาว่า โอเคค่ะรอบที่5เราต้องไปกับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าทุกคน มาทุกคน เราต้องสู้ๆแล้วแหละ มันพลิกได้นะทุกคนจริงๆ ไป เราอย่าไปหย่องไปดิเธอเราไปด้วย เราไปด้วยเราไปด้วย เราจะอยู่กันในฐานใช่ไหม มามามา จะมาอยู่กันตรงฐานนี้แหละ ซ้ายหนึ่งอ่ะทุกคนโอ้โห จะมีใครมาไหมอุ๊ย น้ำยาอะไรก็ไม่รู้น้ำยาอะไรก็ไม่รู้เงียว โอ้ my god OMG แง่ทุกคน แพ้ โอเคค่ะ EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย